แต่อาจารย์คะเท่าที่ฟังเนี่ยเหมือนเกมมันมีโทษเยอะมากแต่มันก็ไม่น่าจะแบบ มีโทษกับทุกคนปะคะเพราะว่าอย่างอาบันเห็นเนี่ยหลายคนในโลกนี้ก็เล่นเกมเยอะมากแต่ไม่ใช่ทุกคนที่แบบออกไปแทงคนอื่นหรือว่าไปใช้ความรุนแรงก้าวร้าวกับคนอื่น
ครับถามว่าเด็กที่เล่นเกมแล้วจะต้องรุนแรงถึงขนาดทุกคนไหม
ก็ไม่เสมอไป
อันนี้คงไม่ใช่แต่ว่า
ค่ะ
มันก็มีบางคนที่เสี่ยงเหมือนมีความเสี่ยงมากอยู่แล้วเช่นเขาอาจจะโตมาในบรรยากาศที่ขาดความรักความอบอุ่นครอบครัวมีความรุนแรง
ค่ะ
พ่อแม่ก็ทะเลาะทำร้ายร่างกายกันเด็กที่เขาอยู่ในบรรยากาศเนี้ยก็ยิ่งมีความเสี่ยงที่จะเกิดพฤติกรรมเนี้ยได้ง่ายขึ้น
อย่างที่คุณหมอบอกว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะมีความเสี่ยงว่าจะเป็นโรคติดเกม
ครับ ใช่ครับ
ทีนี้ก็เลยสงสัยค่ะว่าแล้วคนที่เสี่ยงอะคะที่มีความเสี่ยงนี่คือเขาเป็นใครอะคะหรือเขามีลักษณะแบบไหนหรือมีปัจจัยอะไร
คนที่เล่นแล้วติดง่ายก็จะเป็นคนที่เขาเรียกว่า self esteem หรือความนับถือตนเองเนี่ยไม่ค่อยดีก็คือเป็นคนที่เหมือนทำอะไรไม่ค่อยสำเร็จพอมาเล่นเกมเนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วว่าเกมเนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถเล่นแล้วจะชนะได้
รู้สึกเป็น winner เป็นผู้ชนะ
ครับคนที่มีจุดอ่อนที่ไม่เคยทำอะไรสำเร็จเนี่ยพอสำเร็จแล้วเราก็จะติดใจกับสิ่งนั้นถ้าเป็นเด็กๆเลยก็จะเป็นเด็กที่เป็นโรคสมาธิสั้นก็จะมีการศึกษาวิจัยจำนวนมากแล้วว่าเป็นโรค สำคัญเลยที่
ค่ะ
มีความเสี่ยงในการติดแล้วก็
เอ๊ะ เพราะอะไรอะคะ
สาเหตุเด็กสมาธิสั้นเขาชอบอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไวคือเขาไม่สามารถที่จะอยู่อะไรที่มัน
อ๋อ จดจ่อนานๆอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ช้าๆได้นานๆ แต่เกมเนี่ย มันจะเปลี่ยนแปลงเร็วแล้วก็มีผลทันทีเลยได้คะแนนทันทีเลยคือทำพลาดก็ตายไปเลยแพ้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็เริ่มใหม่เลย
ใช่ครับก็เลยทำให้เด็กที่เป็นโรคสมาธิสั้นเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะติดเกมได้ง่ายอีกส่วนหนึ่งก็คือกลุ่มที่เป็นโรคซึมเศร้าคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนื่องจากอารมณ์เขาเนี่ยมันไม่มีความสุข
ค่ะ หดหู่ในชีวิตจริง
หดหู่อยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นพอเล่นเกมแล้วชนะคืออะไรก็ได้ที่ทำให้เขามีความสุขเขาก็อยู่กับสิ่งนั้นแล้วบางทีมันก็ทำให้ลืมความทุกข์ในชีวิตจริงหรือคนที่เป็นโรควิตกกังวลเช่นวิตกกังวลไม่กล้าเข้าสังคมอะไรทำนองเนี้ยการเล่นเกมเนี่ยมันก็เป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้เขา
ใช่ไหมคะ ค่ะ
ไม่ต้องไปเผชิญกับคนจริง
ค่ะ
เล่นกับคนในเกมที่รู้จักกันจริงบ้าง
ค่ะ
ไม่ได้รู้จักกันจริงบ้างอะไรเงี้ยก็
ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะชอบปฏิสัมพันธ์แบบนี้แต่คราวนี้พอเล่นมากๆเนี่ยมันก็ทำให้เกิดอาการติดได้เหมือนกันนะคนที่เป็นโรคทางจิตเวชหลายๆอย่างก็ทำให้มีความเสี่ยง
อ๋อ ค่ะ ถ้าเกิดสมมติตอนเนี้ยพูดถึงว่าอะเด็กคนนี้ติดเกมแล้ว
ครับ
แล้วพ่อแม่อยากจะให้เขาเลิกถ้าให้เลิกนี่คือลงแดงแล้วก็หงุดหงิดแน่นอนดีไม่ดีทำร้ายพ่อแม่
ครับ ครับ
ถ้าเป็นพ่อแม่ที่แบบว่าชมรายการนี้อยู่นี่คือเขาจะทำอย่างไรดีคะที่จะแบบดึงลูกออกมาโดยที่ไม่ทำให้รู้สึกต่อต้านด้วยคือลูกจะไม่เกลียดพ่อแม่หรือพ่อแม่เป็นคนไม่ดีเลยมาดึงเราออกจากความสุขที่มันแบบสุดยอดอย่างเงี้ยค่ะทำยังไงดีคะ
ครับ ครับ ครับใช่ใช่ครับ ต้องเข้าใจอย่างที่คุณอาบันพูดเนาะว่าเด็กที่เขาเล่นเกมเนี่ยมันก็เป็นความสุขที่สูงระดับหนึ่งของเด็กมันก็เพลิดเพลินด้วยนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราไม่รู้ว่าควรจะทำยังไงแล้วเราไปบ่นว่าไปตำหนิไปทะเลาะกันส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะยิ่งเกิดปัญหาเยอะขึ้นเอาโดยหลักการภาพรวมในการแก้ปัญหาพฤติกรรมทั้งหมดเลยของเด็กและวัยรุ่นนะครับอันดับแรกคือพ่อแม่ต้องสร้างบรรยากาศความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกก่อนถ้าเริ่มด้วยการ จับผิดบ่นว่าตำหนิอันนี้ไม่ดีอย่างนี้
บังคับล็อกห้องไม่ให้ไปเลย
ใช่ครับโดยทั่วไปมันก็จะทำให้เกิดความขัดแย้งเนี่ยมากขึ้นแล้วก็ตัวความขัดแย้งเนี่ยมันก็ทำให้เกิดความเครียดเวลาสมองเราที่เกิดอาการ ลงแดงแล้วเนี่ยที่มันติดแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ที่เกิดอาการอยากไปเล่นเนี่ย ตัวกระตุ้นนี่จะมีอยู่3อย่างก็คือ ถ้าเราไปอยู่ในบรรยากาศที่เราเคยเล่นเราจะอยากเล่น ถ้าเราลงมือเล่นเนี่ยก็ยิ่งกระตุ้นความอยากอันนี้มากขึ้นแล้วก็อีกอันนึงที่สำคัญก็คือความเครียดความเครียดนี่เป็นตัวกระตุ้นความรู้สึกที่เรียกว่า craving หรืออาการที่อยากเล่นของเด็กอีกอันหนึ่งเลยเพราะฉะนั้นเด็กที่มีความเครียดเนี่ยก็จะ
อ๋อ
ยิ่งเล่นมากขึ้นอันนี้เป็น
โอ้โฮค่ะ
กระบวนการเข้าใจทางสมองเลยนะครับ
ค่ะโอ้
เพราะฉะนั้น
<chuckles>
ถ้าพ่อแม่ใช้วิธีด้านลบ แทนที่จะทำให้ลูกเนี่ย
ค่ะ
หยุดเล่นยิ่งทำให้เกิดอาการอยากเล่นเนี่ยมากขึ้นอีกนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง
ค่ะ
ตั้งสติ พยายามไม่ไปพูดจุกจิกหรือบ่นอะไรที่มันซ้ำซากอันดับแรกก็คงจะต้องสร้างบรรยากาศความสัมพันธ์ที่ดีก่อนบางครอบครัวนี่หมอก็ถึงกับแนะนำว่า พ่อแม่ลองลงไปเล่นกับลูกเลยดีไหม
<chuckles> อ้าวเดี๋ยวก่อน <laughs> เราจะได้มองเป็นพวกเดียวกันใช่ไหมคะ
แต่ต้อง ระวังไม่ให้ตัวเองติดคือทำยังไงก็ได้ที่สร้างบรรยากาศที่ทำให้ลูกรู้สึกว่าพ่อแม่เนี่ยเป็นพวกเดียวกับเราเข้าใจเราคนเราก็ต้องการพูดคุยความสัมพันธ์
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็การพูดคุยในลักษณะที่เรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่ได้รับการยอมรับเราทำอะไรได้ดีเราทำอะไรได้สำเร็จพ่อแม่ก็จะต้องหาโอกาสที่พูดคุยในส่วนที่เขามีดีนะครับหรือว่าพูดคุยในเรื่องอื่นๆที่เขาสนใจตัวอย่างเช่นถ้าเป็นเด็กผู้ชายก็จะสนใจทางกีฬาใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
สนใจฟุตบอลสนใจอะไรพวกนี้นะครับ
อืม
ผู้หญิงก็จะมีสนใจเรื่องการแต่งตัวเรื่องนักร้องอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีจุดที่
ค่ะ อ๋อ อะถ้าติดนักร้องแทนล่ะคะ
ก็ น่าจะอย่างดีกว่าติดเกมนะครับปัญหาต่างๆเนี่ยเราป้องกันดีกว่า
<laughs> อืม
ถึงแม้เราจะรู้ว่าคนที่เล่นเกมเนี่ยทุกคนไม่ได้ติดเกมมันจะมีสักประมาณ 15-20% ของคนที่เล่นเกมเนี่ยที่จะเล่นถึงติดถ้าเรามีความเสี่ยงก็อย่าไปเสี่ยงกับมันจะดีกว่าเนาะเหมือนตัวอย่างที่คนสูบบุหรี่ก็ไม่ได้เป็นมะเร็งปอดทุกคนแต่เราก็ไม่ควรเอาชีวิตของเราไปเสี่ยงใช่ไหมครับก็คืออะไรที่ป้องกันได้ป้องกันไว้ก็จะดีกว่า
ค่ะ ไปลุ้นเอาทีหลังอีกไหม คนที่ฟังอยู่นี่เขาติดเกมไปแล้วอะค่ะเขารู้สึกว่าสายไปแล้วไหมสมองเขาถูกทำลายไปแล้วหรือเปล่าเขาจะเลิกได้ไหมอย่างงี้
ครับ แก้ไขได้ครับ
ค่ะแก้ยังไงอะคะคุณหมอ
เนื่องจากเรารู้กลไกของการติดแล้วก็กลไกที่จะทำให้คนหายติดได้อะไรทำนองนี้นะครับโอ้มีการศึกษาถึงการใช้ยาบางอย่างเลยนะครับเพราะว่าเรามียาบางอย่างที่ลดอาการอยากสารเสพติดได้มีการศึกษาว่าเอายานั้นมาให้คนที่ติดเกมมากๆเนี่ยรักษาได้ไหมเริ่มมีการศึกษาวิจัยแบบนี้
อืม ค่ะ ตั้ง ค่ะ
มากขึ้นยาบางชนิดก็สามารถที่จะ ลดอาการอยากเล่นได้แต่ว่าอันนี้ยังอยู่ในระหว่างการวิจัยแต่จริงๆไม่ต้องถึงใช้ยาถ้าเราเข้าใจกลไกทางสมองของเราในการติดเนี่ยถ้าเราติดอะไรแล้วเราหยุดสิ่งนั้นไปนานๆเข้าใจว่าสมองเนี่ยจากที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ที่เกิดจากที่เราเล่นบ่อยๆเนี่ยมันก็คงกลับมาปกติ เหมือนคนที่เขาเล่นเกมแล้วติดบางทีพอหยุดเล่นไปนานๆระยะหนึ่งเช่นเป็นเดือนๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
บางทีความรู้สึกที่มันจะอยากเล่นมันก็จะค่อยๆ
อื
หายไปได้เหมือนกันแต่อันนี้มันจะยากนิดนึง
ม
ครับเพราะว่า
<laughs> สำหรับคนที่ติดอยู่ด้วยยิ่งยาก
เราต้อง หักห้ามใจตัวเองด้วยหรือไม่บางทีก็ต้องใช้คนอื่นน่ะพ่อแม่เนี่ยมาช่วยถ้าพ่อแม่จะช่วยตรงนั้นได้ก็ต้องเป็นพ่อแม่ที่มีบรรยากาศความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกถ้ายังไม่ดีแล้วไปห้าม
ค่ะ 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 เครียด
ส่วนใหญ่ก็จะยิ่งทำให้
หนีออกจากบ้านไปเล่นเกมดีกว่า
มีปัญหาใช่ครับใช่ครับเพราะว่าเขาอยู่ในโลกของเกมเนี่ยเขาเป็นฮีโร่เลยเนาะแต่ว่าอยู่ที่บ้านเนี่ยโอ้โหไม่มีอะไรดีอย่างเงี้ยครับฮะ
ค่ะ โดนด่าทุกวันเลย
ใช่ครับใช่ครับก็ต้องแก้ไขตรงนี้คราวนี้ถามว่าต่างประเทศนี่เขามีทำยังไงกันอีกนะครับก็พบว่าอย่างในประเทศจีนประเทศเกาหลีเนี่ยประเทศเกาหลีมีคนติดมากกว่าเราอีกนะครับ
ค่ะ ค่ะ ประเทศเกาหลีนี่เขาอุตสาหกรรมเกมนี่คือเป็นอันดับต้นๆของโลก
ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็เขาเป็นประเทศที่มีอินเทอร์เน็ตเนี่ย
ค่ะ
ครอบคลุมทั่วประเทศ
ค่ะ
เขาเลยเจอปัญหามาก่อนเราเขามีการ
อืม
บำบัด แบบเป็นกลุ่มบำบัดของประเทศจีนก็มีเยอะเลยนะครับมีหลายสถาบันที่ทำของประเทศไทยเราก็ทำเหมือนกันกิจกรรมกลุ่มบำบัดพวกนี้ก็จะมีกิจกรรมที่ทำให้เราสามารถจัดการกับความเครียดได้ง่าย
อืม
ขึ้นอย่างที่บอกแล้วว่า
ค่ะ
เวลาเราติดเนี่ยตัวปัจจัยอันหนึ่งที่ทำให้เราเกิดอาการอยากมากขึ้นก็คือความเครียด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถที่เป็นคนที่มีทักษะในการที่จะจัดการกับความเครียดได้เก่งขึ้น ตัวกระตุ้นเนี่ยมันก็จะน้อยลง
แก้ที่ต้นตอ <chuckles> ค่ะ
ครับใช่ครับ
หลังจากที่ฟังวันนี้นะคะอาบันรู้สึกตกใจมากว่าการติดเกมเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยโชคดีที่วันนี้คุณหมอมาให้ความรู้ความเข้าใจเรานะคะรวมถึงแนะนำวิธีในการที่เราจะป้องกันปัญหารวมถึงการแก้ไขถ้าเกิดว่าเรากำลังติดเกมอยู่ต้องขอขอบคุณรองศาสตราจารย์นายแพทย์ศิริชัยหงส์สงวนศรีจากภาควิชาจิตเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลมากค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ